เมียจะไปเยี่ยมทำไมอยู่กับผัวด้วยผมคิดถึงเมียนะพี่จ๋า
ไม่ไปไม่ได้เหรอจ๊ะรีบกลับมาจ้าเมียจ๋าคิดถึงนะ
กางเกงนี่ของใคร
เฮ้ย
ทีนี้ไม้ตายเขาเรียกว่าตัดไม้คมน้ำเจอหมาเตะหมาเลย
มันจะไปยากอะไรแล้ว
เฮ้ย มึงเตะหมากูทำไมไว้ไปเตะต่อหน้าเมีย
ต่อไปนี้เมียพวกเองจะกัดไม่ปล่อย
เห็นรองเท้าอีกข้างของกาก้าไหมไหนวะ ใส่มาเนี่ย
นี่แสดงว่ามึงใส่รองเท้าข้างเดียวเหรอเนี่ยมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ
มึงไปเลยนะวิ่งไปเลยไม่โชคดีจริงๆเลยกู
มึงอะโชคดีแต่กูอะโชคเลื่อน
ตาเอ๋โทรศัพท์อยู่นี่เองโทรไปกันนะ
มึงนั่งมึงบีบีหาใครบ้าง
เพื่อนผู้ชาย
ถ้าเธอเป็นโคลนฉันจะเป็นควายจะได้จมปลักเพราะรักเธอ
เพื่อนผู้ชายจริงๆมันเป็นเกษตรจังหวัด
ถึงพี่ไม่ใช่คนบางแคแต่พี่ก็แคร์เป็นบางคน
บีบีหาลุงลุงอยู่บ้านบางแค
ผมเป็นคนไม่มีหัวใจเพราะหัวใจผมให้คุณไปหมดแล้ว
บีบีไปบริจาคอวัยวะ
เพราะคุณใจบุญ
มึงตาย
โคตรแรง
ไอ้จุนเมียมา
มึงจะไปดูทำไมปลาโลมา
ปลาโลมาพ่อมึงสิเมียมึงมา
ฮะเมียมาทำลายหลักฐาน
เรียกกูด้วย
ไม่ต้องกูโดดเอง แคนทำอะไรอ่ะ
คุณมันตกจากที่รัก ครับครับ
ไอ้ตู้ มึงทำอะไรนะกากะ
ตกปลาไงอย่าเสียงดังเดี๋ยวปลาเขาตื่น
แล้วไหนเอ็นมึงอ่ะ
มันเป็นเบ็ดบลูทูธ
ช่วยหน่อยสิจ๊ะช่วยเปิดหัวใจฉันอยากเข้าไป